อยู่ในเรื่องของอัตราส่วนนะคะ ค่ะ อัตราส่วนนะคะ เป็นการเปรียบเทียบปริมาณที่สนใจ ซึ่งอาจเขียนได้ในรูปของเศษส่วน ตัวอย่างเช่น เศษ A ส่วน B นะคะ หรืออัตราส่วน A ต่อ B เมื่อ A B แทนปริมาณใดๆ เรียก A ว่าจำนวนแรก หรือจำนวนที่ 1 เรียก B ว่าจำนวนหลังหรือจำนวนที่ 2 ทีนี้เราจะมีวิธีการเขียนอัตราส่วนได้ดังตัวอย่างต่อไปนี้นะคะ ตัวอย่างแรกค่ะ ซื้อขนมปัง 3 ชิ้นแถม 1 ชิ้น เราสามารถเขียนได้ 2 แบบนะคะ โดยสามารถเขียนเป็นจำนวนขนมปังที่ซื้อต่อจำนวนขนมปังที่แถม หรือจะเป็นจำนวนขนมปังที่แถมต่อจำนวนขนมปังที่ซื้อก็ได้นะคะ อย่างตัวอย่างแรกนะคะ อัตราส่วนของจำนวนขนมปังที่ซื้อต่อจำนวนขนมปังที่แถมเป็น ถ้าเขียนอัตราส่วนของขนมปังที่ซื้อก่อนนะคะ ตัวเลขที่เขียนก็จะต้องเป็นจำนวนของขนมปังที่ซื้อขึ้นก่อนค่ะ ก็คือ 3 ต่อ 1 นั่นเอง 3 ก็คือจำนวนของขนมปังที่ซื้อนะคะ 1 เป็นจำนวนของขนมปังที่แถมนะคะ หรือเราจะเขียนเป็นอัตราส่วนของจำนวนขนมปังที่แถมต่อจำนวนขนมปังที่ซื้อก็ได้นะคะ เราก็จะต้องสลับเอาเลข 1 ไปไว้เป็นจำนวนข้างหน้าแทนนะคะ ก็จะได้อัตราส่วนเป็น 1 ต่อ 3 ค่ะ ต่อมาในข้อที่ 2 นะคะ ทำชานมโดยใช้น้ำชา 2 แก้วผสมกับนม 3 แก้ว ก็สามารถเขียนได้ 2 แบบนะคะ แบบแรกค่ะ อัตราส่วนของปริมาณน้ำชาต่อปริมาณนม เวลาเขียนนะคะ เราก็ต้องเอาปริมาณน้ำชาขึ้นก่อนนะคะ แล้วก็ตามด้วยปริมาณนมค่ะ เขียนอัตราส่วนได้ว่า 2 ต่อ 3 ค่ะ หรือเราจะเขียนเป็นอัตราส่วนของปริมาณนมต่อปริมาณน้ำชาก็ได้นะคะ เราก็จะต้องเอาปริมาณนมขึ้นก่อนค่ะ คือ 3 ค่ะ ตามด้วยปริมาณของน้ำชานะคะ ก็คือ 2 ค่ะ ได้อัตราส่วนคือ 3 ต่อ 2 ค่ะ ต่อมาในกรณีที่เป็นอัตราส่วนที่มีหน่วยไม่เท่ากันนะคะ อย่างตัวอย่างในข้อที่ 3 ค่ะ นักดำน้ำคนหนึ่งใช้เวลา 3 นาทีในการดำน้ำลึก 7 เมตรนะคะ ก็จะสามารถเขียนได้ 2 แบบนะคะ คือแบบแรกเราจะเอาระยะเวลาขึ้นก่อนค่ะ แล้วก็ตามด้วยระดับความลึกของการดำน้ำนะคะ ลักษณะการเขียนก็จะเป็นอัตราส่วนของระยะเวลาเป็นนาที ต่อระดับความลึกการดำน้ำเป็นเมตร อันนี้ถ้าสังเกตนะคะ เนื่องจากหน่วยของที่อัตราส่วนที่ให้มาเนี่ยไม่เหมือนกันนะคะ เราก็จะใส่หน่วยลงไปเลยนะคะ ในแบบนี้นะคะ เวลาเขียนนะคะ เราก็จะเขียนได้ว่าเป็นอัตราส่วนของ 3 ต่อ 7 ค่ะ ต่อมาถ้าเรานำระดับความลึกขึ้นก่อนนะคะ ก็จะเป็นอัตราส่วนของระดับความลึกการดำน้ำเป็นเมตร ต่อระยะเวลาเป็นนาที เราก็จะต้องนำตัวเลขของระดับการดำน้ำลึกขึ้นก่อนนะคะ ก็จะเป็นอัตราส่วนของ 7 ต่อ 3 ค่ะ ต่อมาในข้อที่ 4 นะคะ เป็นค่าเข้าชมสวนสัตว์คนละ 50 บาท อันนี้ก็สามารถเขียนอัตราส่วนได้ 2 แบบนะคะ แบบแรกนะคะ อัตราส่วนของค่าเข้าชมสวนสัตว์เป็นบาทต่อจำนวนผู้เข้าชมเป็นคน เราจะเขียนอัตราส่วนได้ว่า 50 ต่อ 1 นะคะ หรืออัตราส่วนของค่าเข้าชมสวนสัตว์ต่อจำนวนผู้เข้าชมเป็น อันนี้ถ้าเราลองสังเกตนะคะ เขาไม่ได้ใส่หน่วยมา ให้เราใส่หน่วยตรงที่เราเขียนอัตราส่วนนะคะ ก็จะเป็น 30 บาท แบบนี้นะคะ แล้วก็ต่อ ไม่ใช่ 34 ต้องเป็น 50 เนาะ ต้องเป็น 50 บาท ต่อ 1 แล้วก็คนแบบนี้นะคะ ก็คือในกรณีที่มีหน่วยต่างกันนะคะ เราก็เขียนหน่วยลงไปในคำอธิบายตอนแรกเลยก็ได้นะคะ แบบตัวอย่างแรกนะเนี่ย แบบแรกนะคะ แบบนี้ค่ะ เขียนไปเลย หรือถ้าเราไม่เขียนหน่วยเข้าไปแบบนี้นะคะ เรามาเขียนตรงที่เราเขียนเป็นตัวเลขตรงนี้ก็ได้ค่ะ ใส่หน่วยเข้าไปแบบนี้นะคะ ค่ะ ก็จบเรื่องการเขียนอัตราส่วนแล้วนะคะ อัตราส่วนเนี่ยเราสามารถเขียนได้2แบบนะคะ แบบเป็นเศษส่วนแบบนี้ก็ได้ หรือแบบเป็น A ต่อ B แบบนี้ก็ได้นะคะ